ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการขายที่ดินให้ต่างชาติที่ประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับโอ้โหพยายามขัดขวางเพื่อไม่ให้มีการขายที่ดินให้กับต่างชาติได้แต่มีเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวที่เรียกว่าเป็นเจ้าสัวเนี่ยนะครับเพราะมีธุรกิจในประเทศไทยเยอะแยะมากมายเนี่ยครับออกมาสนับสนุนเรื่องนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันค้านกับประชาชนเยอะแยะมากมายแล้วอ้างสารพัดที่จะอ้างพูดให้ดูดีแต่คำถามจากประชาชนอย่างผมคนหนึ่งเนี่ยที่คุณสนับสนุนให้นะครับขายที่ดินให้ต่างชาติเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเองหรือเปล่าผมถามหน่อยนะครับคุณยังอาศัยแผ่นดินไทยเนี่ยทำมาหากินอยู่หรือเปล่าล่าสุดนะครับคุณชูวิทย์ก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับขายที่ดินต่างชาติคำตอบของคนไทยคนหนึ่งถึงเจ้าสัว ซี พี นะครับเรียนเจ้าสัว ซี พี ที่เคารพผมฟังสิ่งที่เจ้าสัวพูดถึงนะครับชาวต่างชาติซื้อที่ดินดีฝ่าเข้ามาท่องเที่ยวแค่ชั่วครั้งชั่วคราวขายที่ดิน ขายที่ดินแล้วเขาเอากลับไปด้วยไม่ได้บอกว่าคนไทยหวังดีกับประเทศแต่กลับทำให้ประเทศเสียหายนะครับผมขออนุญาตตอบแทนคนไทยอย่างผมว่า หัวสมองอันปราดเปรื่องของเจ้าสัวคิดแต่เรื่องเงินทุนนะครับการผูกขาดเท่านั้นการมาท่องเที่ยวชั่วคราวเป็นการได้น้อยจริงแต่ได้ยาวไปตลอดชาติมันเป็นการได้ทั้งระบบนะครับตั้งแต่ค่าที่พักนะครับค่าจับจ่ายใช้สอยค่ากินค่าเดินทางและอื่นๆอีกมากครบวงจรมีเงินกระจายไปอย่างทั่วถึงและการท่องเที่ยวมีรายได้มหาศาลไปจนถึงคนขายของข้างถนน นักท่องเที่ยวไม่ได้ถูกบังคับให้กินให้ซื้อให้ผูกขาดเหมือนที่เจ้าสัวทำทุกวันนี้เพราะมาแค่ชั่วคราวมาแล้วก็ไปแต่หากที่ดินถูกผูกขาดขายจากนายทุนต่างชาติไปด้วย ถือว่าเป็นระบบผูกขาดนะครับครบวงจรเป็นการกินนะครับทั้งห่วงโซ่อาหารของมนุษย์ปัจจัยที่สี่ที่อยู่อาหารยาเครื่องนุ่งห่มทั้งสี่ถูกทุนไทยครอบงำไปหมดเหลือสิ่งสุดท้ายที่สำคัญคือแผ่นดินนั่นเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ครับสิ่งที่ถูกต้องมากเลยเพราะการขายแผ่นดินมันคือการขายไปเลยครับมันไม่ได้คิดระยะยาวนะครับผมไม่คิดเลยนะครับว่าความคิดของเจ้าสัวน่ะจะมีความคิดได้แค่นี้คิดจะผูกขาดอย่างเดียวคิดจะขายประเทศเพราะอะไรครับเพราะตัวเองถือครอบครองที่ดินเอาไว้เพื่อจะผ่องถ่ายออกไปเพื่อจะขายให้กับคนต่างชาติไม่คิดถึงประเทศบ้างเลยครับ ส่วนหนึ่งร้อยห้าล้านไร่พื้นที่เพาะปลูกขายไม่ได้หมดหรอกครับท่านเจ้าสัวแต่ก็หมดก็คือที่ในทำเลดีๆสิไม่ว่าใช่ครับเพราะหนึ่งร้อยห้าล้านไร่เป็นที่เกษตรเขาไม่ให้ขายอยู่แล้วแต่ที่จะขายก็คือที่ทำเล นะครับที่ผูกบ้านที่อยู่อาศัยผลสุดท้ายที่เหล่านี้ใครเป็นคนถือครองไว้ครับผมถามหน่อยทุนต่างชาติที่แข็งแรงฝ่าอย่างจีนไม่ไปซื้อที่ห่วยๆที่ไม่มีราคาหรอกครับหากเจ้าสัวจะซื้อที่ทำไมไม่ไปซื้อแถวแถวอีสานสักหมื่นไร่มาพัฒนาสร้างวัดสร้างโรงเรียนให้ชุมชนล่ะครับ ท่านคงไม่ทำก็เหมือนกับต่างชาติที่มีเงินทุนมากมายว่าย่อมคัดเอาปลาตัวใหญ่แล้วเหลือเศษก้างไว้ให้กับคนไทยไว้ พ่อค้าในทุนคนมีเงินคิดเหมือนกันคือกำไรแต่ท่านคิดได้มากกว่าอีกคือคิดกำไรแล้วต้องผูกขาดด้วย แล้วใครจะทำได้หากไม่ใช่ระดับเจ้าสัวอย่างท่าน เพราะค้านะครับพ่อค้าธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับ ทั้งต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำท่านเอาหมดแล้วคนไทยก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับปฏิเสธไม่ซื้อไม่ได้เพราะทุนผูกขาดยังไงครับ เรื่องกำไรนั้นเป็นปกติของพ่อค้าทุกคนแต่จะทำกำไรก้าวกระโดดต้องคิดกินรวบผูกขาดไม่ให้พ่อค้าคนอื่นทำได้ มีท่านทำได้เท่านั้น หากไม่ใช่เพราะท่านมีเงินทุนมหาศาลอันมาจากการกีดกันพ่อค้าคนอื่นไม่ให้มาแข่งขันในตลาดเช่นเดียวกับพ่อค้าที่ดินไอ้ที่ดินมันไป ไหนไม่ได้แต่เงินที่ได้จากการขายที่ดินนี่สิมันไปไหนก็ได้บนโลกใบนี้ หากต่างชาติซื้อที่ดินในทำเลดีๆแล้วขายในราคาแพงเพื่อทำกำไรแล้วปั่นราคาสูงจนคนไทยซื้อไม่ไหว คนที่ซื้อนะครับได้คือต่างชาติที่มีเงินเท่านั้นเงินที่ขายได้เขาก็สามารถขนกลับประเทศเขาได้อยู่ดีอ่าจากนั้นคนไทยจะต้องไปซื้อที่ดินที่ไกลออกไปนะครับไกลออกไปมากเพราะในทำเลดีเหมือนซื้อสเต็กที่ถูกต่างชาติเฉือนเอาเนื้อส่วนนิ่มๆนะครับหนึบติดมันเอาไปกินส่วนกระดูกโยนให้คนไทยเอาไปแทะ อย่าไปยกตัวอย่างประเทศดูไบเลยท่านเพราะระบบฟาร์มแข็งแกร่งต่างกันที่ดินดูไบแพงมากอ่าคนดูไบเองรวยคนต่างชาติกลับเป็นคนที่มีทุนน้อยกว่า คือ เราเห็นต่างชาติเป็นเศรษฐีแต่ดูไบเห็นต่างชาติเป็นคนจนกว่าเขา จะเหมือนกันอย่างไรเอาตัวอย่างที่เป็นความจริงกับด้านมาเปรียบเทียบกันไหวหรือ ลองส่องกระจกดูตัวท่านเถอะ ท่านลองถามคนขับรถท่านดูทำไมไปซื้อที่ดินบ้าน แบบท่านล่ะแล้วคนขับรถจะมีไปซื้อแบบไหนไหมครับ นอกจากนั้นท่านยังพร่ำว่าต่างชาติมาซื้อบ้านสร้างงานเช่นจ้างคนไทยดูแลเป็นคนเฝ้าบ้านนี่ไงครับถึงบอกว่าคิดได้แค่นี้ คนใช้เฝ้าบ้านมันจะได้เงินสักกี่บาทมากน้อยแค่เดือนละหมื่นถึงสองหมื่นโถมันก็เหมือนกับการสร้างงานของแมคโครโลตัสเซเว่นคนรวยคือท่าน ส่วนการขยายงานคือแคชเชียร์และคนยกสินค้าคนขับรถ มันสร้างงานให้กับคนแค่มีกินไปวันๆหมดไปกับค่าเดินทางค่ากินไม่เหลือเก็บออมแต่ที่ร่ำรวยแล้วรวยเล่าเจ้าสัวว่า ไม่จริงก็บอกได้ แล้วดูต่างชาติอย่างจีนเทามาซื้อบ้าน แบบยกหมู่บ้านจัดปาร์ตี้แบบกันไม่เกรงใจใครเพราะเป็นเศรษฐีรบกวนเพื่อนบ้านโดยไม่มีใครกล้าห้ามเพราะความรวยอย่าไปคิดเป็นเรื่องเล็ก เมื่อทำ ขนาดระดับหมู่บ้านฟ้านซื้อได้ต่อไปฟ้านซื้อระดับทั้งถนนทั้งตำบลได้ แม้แต่อเมริกายังเจอไชน่าทาวน์ ขนาดเขามีกฎหมายที่เข้มแข็งอย่างกับแก๊งมังกรจีนก็ต้องปราบปรามจนถึงขนาดต้องตั้งตำรวจปราบปรามจีนเทา แล้วหากเจอยิ่งฝ่าตู้ห่าวที่คนเดียวล่อซื้อไปเป็นพันไร่ ในทำเลอย่างภูเก็ตสาทรได้มีต่างชาติอย่างตู้ห่าวสักร้อยคนก็ทำได้หนึ่งแสนไร่แล้วอย่าลืมนะครับคนจีนมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เอาแค่คนรวย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งร้อยสี่สิบล้านคนแล้วเอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเจ็ดสิบล้านคนเท่าประชากรไทยทั้งประเทศที่เฉพาะคนรวยของคนจีนหากจีนมาซื้อยกจังหวัดประชากรนะครับจังหวัดอื่นๆของไทยแค่หนึ่งล้านคนทุนจีนซื้อนะครับสบายมากครับต่อไปอาจมีการเปลี่ยนแปลงชื่อจังหวัดไทยเป็นจีนนคร และที่สำคัญเราไม่เคยแยกแยะแน่นอนมีจีนที่ดีมากมายท่านก็มีเชื้อจีนบรรพบุรุษของท่านนะครับบรรพบุรุษเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งตัวที่ไทยแต่ใครจะตรวจสอบจีนได้หากมีจีนเทาสักหนึ่งแสนคนจะมีความปั่นป่วนมากขนาดไหน ท่านต้องคำนึงถึงเศรษฐกิจนะครับ มหาภาคความหมายคือภาพใหญ่ไม่ใช่มองแค่เงินเป็นตัวตั้งเท่านั้น เมืองไทยยังไม่พร้อมหรอกครับท่านเจ้าสัวกฎหมายอ่อนแอเจ้าหน้าที่รัฐเห็นแก่เงินเอาแค่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ชาวต่างชาติซื้อที่ดินนะครับก็มีวิธีซื้ออย่างที่จีนซื้อยกหมู่บ้านยกทั้งชั้นคอนโดนะครับด้วยการตั้งบริษัทเช่าคนไทยเป็นนอมินีเป็นตัวแทนถือหุ้นใหญ่แล้วโอนหุ้นลอยกลับ ไล่ซื้อกันแบบแทบยกหมู่บ้านคนขายดีใจขายได้หมดแต่เคยสนใจ หลังจากนี้ไหมเขาอยู่รวมกันแบบคนไทยได้ยังไง การเอาเงินสดมาก็ผิดเพราะรู้ต้นตอว่าเป็นเงินอะไร อาจจะขายยามาหรือขายมาจากการพนันออนไลน์แล้วคนไทยที่ทำมาหากินสุจริตจะเอาเงินทุนที่ไหนไปสู้ได้ยังไงนี่เป็นขบวนการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมจะเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กตามสไตล์เจ้าสัวที่มักชอบกระทำคือคิดแต่เงินไม่ได้คิดถึงความมั่นคงของสังคม ท่านค้าขายจนร่ำรวยมากมายมหาศาลถึงทุกวันนี้ท่านเอาชนะด้วยการใช้ทุนที่มีมากกว่าการแข่งขันออกจากตลาดไหมล่ะครับ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหากปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาหนักกว่านี้คือคนไทยจะกลายเป็นคนต่างด้าวเป็นตัวประหลาดในแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่เสียเองครับแต่อย่างไรคนอย่างเจ้าสัวซีพีบริษัทของท่านก็อ้างเป็นบริษัทของคนไทยมันไม่ใช่หรอกครับบริษัทของท่านร่วมทุนกับต่างชาติจนเป็นบริษัทข้ามชาติไปแล้ว แต่นั่นมันคือหุ้นนะครับไม่ใช่ที่ดิน ที่ท่านจะเอาที่ดินไปขายด้วยหรือแล้วต่อไปจะขายอะไรอีกครับท่านนี่แหละครับเป็นคำหนึ่งที่บอกเลยเลยว่าคุณชูวิทย์สะท้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่สนับสนุนให้มีการขายที่ดินนะครับของคนไทยเพราะอะไรครับหนึ่ง ถ้ามีการไปซื้อแน่นอนครับเขาไม่ซื้อหรอกครับพื้นที่พื้นไร่อ่ะเขาก็ต้องซื้อที่ดินที่เป็นทำเลทองแล้วอยู่ในมือใครครับก็อยู่ของพวกมือของเจ้าสัวพวกนี้ เสร็จแล้วขายออกไปแน่นอนครับอย่างที่บอกว่าซื้อขายต่อไปก็คือเขาก็ไปขายคนอื่นต่อ มันคือการเก็งกำไรเอาทรัพย์สินของคนไทยไปเก็งกำไรขายเอาเงินเข้าตัวเองโดยการบอกว่าขายที่ดินให้กับต่างชาติ มันใช่เหรอครับ คุณเจ้าสัว ฮะ วันนี้นะครับคุณจะออกมาสนับสนุนอะไรนะครับอย่าคิดแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักคิดถึงประชาชนด้วย วันนี้คุณทำมาหากินบนแผ่นดินไทย กรุณาคิดถึงแผ่นดินไทย อย่าคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัวของตัวเอง เอาแต่ความคิดของตัวเองให้ตัวเองได้ เพราะอะไรครับ ประชาชนบอกแล้วครับไม่ต้องการให้ขายที่ดินให้ต่างชาติวันนี้ถ้าคุณคิดจะให้นะครับประเทศมีรายได้และมีเงินรายได้เข้าประเทศอย่างที่บอกทำไมต้องไปขายครับที่ดินให้เขาเช่า ไม่ได้เหรอครับ เช่าแบบไม่มีกำหนดเลยก็ได้ ไม่มีปัญหาเพราะเช่าแบบไม่มีกำหนดก็มีรายได้เข้ามาแบบไม่มีกำหนดแต่ถ้าขายเนี่ยขายใครครับใครเป็นคนขายครับนายทุนเป็นคนขายนายทุนเป็นคนซื้อได้อะไรครับประเทศ เงินไปไหนครับเงินเข้านายทุน เงินสามารถออกไปไหนก็ได้ที่ดินมันออกไปไหนไม่ได้หรอกครับ นี่แหละครับสมองคนที่บอกว่าเป็นเป็นเจ้าสัวฮะคิดเพื่อประเทศ ผมว่าวันนี้คิดจะขายประเทศเพื่อเอาเงินเข้าตัวเองมากฝ่ามั้ง คิดมากๆหน่อยครับ วันนี้อย่าคิดว่าคนรวยแล้วจะมาทำอะไรก็ได้ จะคิดอะไรก็ได้ สมองของคุณน่ะ ตอนนี้บอกได้เลยครับ เท่าเม็ดถั่วเขียวไปแล้วมั้ง อย่าคิดขายชาติ อย่าคิดขายแผ่นดิน อย่าคิดขายแผ่นดินของคนไทยให้กับต่างชาติ ฝากเอาไว้นะครับ วันนี้จากคนไทยคนหนึ่งนะครับ ที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทย และทำงานอยู่ในแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นคุณเองนะครับ ถ้ายังหากินอยู่กับประเทศไทย กรุณานะครับ คิดนะครับ เพื่อแผ่นดินไทย ไม่ใช่คิดแต่จะขายแผ่นดินให้กับต่างชาติ